วัดศรัทธาธรรมหรือวัดมอญเป็นวัดหนึ่งเดียวในประเทศไทย ที่มีอุโบสถไม้สักทองฝังมุกแท้รูปเรือสำเภาค่ะ โดยภายในอุโบสถนะคะ จะมีพระพุทธชินราชเป็นพระประธานให้เราได้กราบสักการะขอพรค่ะ และผนังด้านหลังองค์พระประธานนะคะ จะเป็นภาพพระประจำวันเกิดค่ะ ส่วนผนังฝังมุกด้านข้างทั้งสอง จะเล่าเรื่องราวพุทธประวัติ และเรื่องราวในรามเกียรติ์ค่ะ ปุกกี้ได้มาสัมผัสใกล้ๆแล้ว งดงามที่สุดเลยค่ะคุณผู้ชม
กาละแมรามัญเนี่ยจะเกิดที่ชุมชนมอญอย่างเดียวค่ะคำว่ารามันนะคะ
อ๋อ
แปลว่ามอญนะคะ แล้วก็หาซื้อได้ที่แค่วัดศรัทธาธรรมจังหวัดสมุทรสงครามเท่านั้น
โอ้โห ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปลองทำกันเลยค่ะ
เมื่อกวนกะละแมจนได้ที่แล้วตักขึ้นใส่ถาด พร้อมนำใบกาบหมากมาห่อกะละแมตอนร้อนๆแบบนี้เลยค่ะคุณผู้ชม ซึ่งความพิเศษของกะละแมที่นี่นะคะ ก็คือการห่อด้วยใบกาบหมากนี่แหละค่ะ ที่จะช่วยดูดซับน้ำมันและความหืนที่สำคัญนะคะ ใบกาบหมากยังช่วยเพิ่มกลิ่นหอมอ่อนๆให้กับกะละแมของเราอีกด้วยค่ะ ศูนย์ตุ๊กตาชาววังชุมชนบ้านวัดตาเหนือจังหวัดอ่างทองค่ะ วันนี้นะคะปุกกี้จะพาคุณผู้ชมมาเรียนรู้วิถีไทย ผ่านการปั้นตุ๊กตาชาววังแห่งเดียวในไทยค่ะ พระสมเด็จเกศชัยโย หลวงพ่อโตองค์ใหญ่ วีรไทยใจกล้า ตุ๊กตาชาววัง โด่งดังจากสารถิ่นฐานทำกลอง เมืองสองพระนอน หนึ่งในความภาคภูมิใจของจังหวัดอ่างทองอย่างตุ๊กตาชาววังที่ได้ถูกชูขึ้นเป็นคำขวัญ
เมื่อปั้นได้แล้วเนี่ยเราก็ตั้งทิ้งไว้ให้แห้ง
ค่ะ
เราก็เอาเข้าเตาเผา พอเผาเสร็จแล้วนะ5 ชั่วโมงเนี่ยเป็นสีออกส้มๆ แล้วก็มาเข้าขั้นตอนการระบายสี คือสีตอนนี้เราจะมีทาอยู่2สี คือสีเป็นสีน้ำมัน กับสีอะคริลิก
นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชม เรียบร้อยแล้วค่ะคุณป้าเป็นยังไงบ้างคะ
ฝีมือใช้ได้ค่ะ สวยสวย
นี่การทาสีเป็นไงคะ
ค่ะ เรียบร้อยทาสีเนียน
นี
เฮ้
่
ย
ไหนๆคู่กับของคุณป้าหน่อยค่ะ
อ่า
นี่มาคู่กัน
นะป้ายังสู้ไม่ได้เลยเห็นไหมเนี่ย
โอ้โห
เนี่ยถึงว่าหุ่นดีกินแต่ผัก แปรงฟันหรือยัง ยัง
ระหว่างทางที่เดินเข้ามา ก็เห็นเหล่าบรรดาสัตว์ป่าเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ซึ่งพื้นที่นี้เก็บรวบรวมสัตว์ป่าที่คุณผู้ชมสามารถเข้าชมได้แบบใกล้ชิด เริ่มจากน้องงูตัวใหญ่มาก มาดูกันต่อกับพี่เสือไฟที่แอบนอนหลับปุ๋ยเชียว Morning ครับ โอ้ย อากาศร้อนมากเลย กินน้ำดีกว่า พลาดไม่ได้กับสายโชว์ลีลาอย่างเจ้านกกระเรียนเต้นมันสุดๆไปเลย สายร้องก็ไม่แพ้กันอย่างเจ้านกขุนทอง ร้องเพราะจนอยากจะยื่นใบสมัครให้เลยค่ะ ใครอยากรู้จักน้องสัตว์เหล่านี้ง่ายมากเลย ด้วยการสแกน QR code ที่ติดไว้หน้ากรงแบบนี้ แล้วคุณผู้ชมก็จะได้เจอกับข้อมูล พร้อมรู้จักน้องสัตว์มากยิ่งขึ้น
ศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ป่าหรือเรียกได้ว่าเป็นหน่วยพยาบาลนั่นเองค่ะ สัตว์เหล่านี้จะถูกตรวจยึดจากการครอบครองที่ผิดกฎหมายตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าปี 2562 รวมถึงสัตว์ที่พลัดพรากจากฝูง และก็สัตว์ที่โดนทำร้ายด้วยนะคะ เขาก็จะนำมาพยาบาลและดูแลในที่แห่งนี้นั่นเองค่ะ